เราจะเป็นเจ้าภาพตั้งแต่งานที่ร่วมไว้อาลัยเมื่อ 3 เดือนที่แล้ว แล้วก็เราก็ตั้งใจว่าจะฌาปนกิจตั้งแต่ ตอนเมื่อ 3 เดือนที่แล้วแล้วก็ด้วยสถานการณ์หลาย ๆ อย่างทำให้ยืดเยื้อมาจนถึงตอนนี้ แล้ววันนี้พี่เอก็ได้มาทำหน้าที่ตัวเองได้เรียบร้อยแล้วครับ พี่เอใช้ความรักน้องโมเป็นตัวนำทางอย่างเนี้ยค่ะ ก็คือพี่เอจะคิดถึงแต่น้องโม แล้วก็คิดถึงความรักที่พี่เอมีให้น้องโมอย่างเดียวอย่างเนี้ยค่ะ พี่จะไม่มองเรื่องอื่นเลย มองแค่เรื่องความรักที่พี่เอมองให้น้องโมอย่างเดียว แล้วพี่เอก็จะทำหน้าที่พี่เอให้สมบูรณ์แบบในวันนี้คือจะส่งน้องแบบ
ค่ะ
เสร็จสมบูรณ์ครับ
ที่ผ่านมา3 เดือนพี่เอเป็นคนที่ไม่ได้พูดเรื่องคดีเลยหลายคนก็แบบว่าเป็นแบบพี่ที่ให้ใจน้องจริงๆพี่เอรู้สึกไงบ้างคะ
ครับ ค่ะ คือที่ไม่พูด คือเราก็รักน้อง เราก็คิดถึงน้องทุกวันอย่างเนี้ยค่ะ ก็เหมือนกับทุกคนที่คอยติดตามข่าวเหมือนกัน พี่เอก็เป็นเหมือนกับทุกๆคนอย่างเนี้ยค่ะค่ะ
ค่ะอย่างวันนี้พี่อ้ำไม่ได้มาใช่ไหมคะติด
ค่ะพี่อ้ำติดงานค่ะค่ะค่ะก็ส่งพี่เอมาเป็นตัวแทนก็คือเหมือนกับร่วมกันตั้งแต่ที่แสดงเจตนารมณ์ตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าเราจะเป็นเจ้าภาพตั้งแต่งานที่ร่วมไว้อาลัยเมื่อ 3 เดือนที่แล้ว แล้วก็เราก็ตั้งใจว่าจะฌาปนกิจตั้งแต่ ตอนเมื่อ 3 เดือนที่แล้วแล้วก็ด้วยสถานการณ์หลาย ๆ อย่างทำให้ยืดเยื้อมาจนถึงตอนนี้ แล้ววันนี้พี่เอก็ได้มาทำหน้าที่ตัวเองได้เรียบร้อยแล้วครับ
ส่วนหนึ่งแล้ว
จริงๆ ได้บอกโมยังไงบ้างไหมคะแบบระลึกถึงยังไงบ้าง
คิดถึงระลึกถึงตลอดอย่างเนี้ยค่ะระลึกถึงตลอดอย่างเนี้ยค่ะ
ส่วนหนึ่งหลายคนชื่นชมที่พี่เอกับเพื่อนๆแม่ทั้งหลายให้ความเอ็นดูพี่เบิร์ดอะค่ะด้วยอะไรเงี้ยได้พูดคุยอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะก็ต้องขอบคุณเนี่ยค่ะก็คือเหมือนทำหน้าที่เหมือนกับว่า คือพี่เอจะคิดอยู่เสมอว่า เหมือนน้องโมยังอยู่กับพี่เอเนี่ยค่ะสิ่งที่พี่เอทำอะไรไปพี่เอก็จะคิดอยู่เสมอว่าน้องโมยืนอยู่ข้างๆอย่างเนี้ยค่ะถ้าน้องโมยืนอยู่ข้างๆน้องโมคงอยากให้พี่เอไปพูดคุยกับพี่เบิร์ตแล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบพี่เอก็จะทำหน้าที่ที่พี่เอรู้สึกว่ามีน้องโมยืนอยู่ข้างๆอย่างเนี้ยค่ะไม่ได้รู้สึกว่าน้องโมไม่อยู่แล้วพี่เอจะทำให้เหมือนกับว่าน้องโมยืนดูอยู่อย่างเนี้ยค่ะพี่เอเนี่ยไม่รู้จะพูดอะไรเลยแบบขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณความรักที่มีให้กับน้องโมอย่างเนี้ยค่ะพี่เอแบบว่าถ้าน้องโมอยู่ตัวตอนนี้น้องโมคงแบบว่าคงปลื้มแบบปลื้มปริ่มมากๆคงปลื้มดีใจที่ทุกคนรักน้องขนาดนี้อย่างเนี้ยค่ะเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะมันทำให้เราเห็นว่าวงการบันเทิงเราแบบว่า สามัคคีแบบสามัคคีเป็นพลังกันมากๆอย่างเนี้ยพี่เอขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
พี่เอครับพี่เอครับถามนิดนึงครับจาก2-3
พี่ออส ก็เหมือน
วันที่มันมีเรื่องราววุ่นวายเข้ามาอย่างเงี้ยพี่เอมีความคิดเห็นยังไงบ้างอะครับ
ครับ พี่เอโฟกัสที่จัดงานให้น้องอย่างเดียวเลยค่ะโฟกัสที่ว่าวันนี้เราจะจัดงานยังไงพี่ๆนักข่าวมาอยู่กันยังไงอย่างเนี้ยค่ะไม่ได้โฟกัสเรื่องอื่นเลยค่ะ